สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนี่ก็จะมาฝาก คลาสเรียนสำหรับชุดนี้นะคะ ในคลาสในห้องเรียนก็คือจะมี 3 แบบ 3 ชุด ก็คือลายตัวเสื้อ 3 ลาย 3 ลายกระโปรงนะคะ ตัวเสื้อนี้อาจจะมีเป็นลายที่ 4 เพิ่มเข้ามานะคะ แต่ณตอนนี้ นะปัจจุบันนี้ก็คือ มี 2 ลายตัวเสื้อและ 1 ลายกระโปรงให้ถักเพลินๆก่อนอยู่ในห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนก็จะไม่มีวันหมดอายุนะคะ นะตอนนี้ราคาจะอยู่ ตอนนี้นิดเปิดโปรอยู่นะคะ อยู่ที่ 399 บาทนะคะ ราคานี้จะหมดเขตวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคน ใครที่สนใจก็ลงไว้ก่อนนะคะ ลงไว้ก่อนเพราะว่าส่วน ชุด นะคะ ชุดอื่นๆ ไอเดียอื่นนี้จะเพิ่มเติมให้ทีหลังนะคะ ตอนนี้มี 2 ลายตัวเสื้อและ 1 ลายกระโปรงให้ถักเพลินๆก่อนในราคา 399 บาทนะคะ นี่นะคะ กระโปรง ลายกระโปรงนะคะ กระโปรงก็คือจะบาน บานนะคะ เป็นทั้งการเพิ่มลายและเพิ่มขนาดของลายนะคะ กระโปรง ส่วนวิธีการถักต่อกระโปรงก็จะอยู่ในห้องเรียนนะคะ นี่ก็จะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ นี่นะคะ เป็นทั้งการเพิ่มลายและเพิ่มขนาด ของลายนะคะ ส่วนชุดนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ ใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของนี่ก็ปล่อยในราคาที่ไม่แพงนะคะ ตัวนี้จะเป็นไซส์เล็กเนาะ ขนาด อกก็จะอยู่ที่ไม่เกิน 34 นะคะ ยาวประมาณ 50 ถึง 52 นะคะ 51 52 นิ้ว ประมาณนี้นะคะ แขนเสื้อนี่ก็จะทำให้ดูอยู่หลายแบบนะคะ ในห้องเนาะ ก็จะ ทยอยลงไอเดียลง เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้เป็นลายเดียวกันกับกระโปรงนะคะ หรือจะทำแค่แขนกุดก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี แขนอีกแบบหนึ่ง แต่นี่ยังไม่ได้ลง คลิป ในห้องเรียนนะตอนนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็จะถักลายตัวเสื้อตรงนี้ให้ดูนะคะ ส่วนเพื่อนจะเอาไปปรับใช้เป็น เสื้อแบบไหนหรือสามารถทำแบบนี้ได้ก็ทำได้เลยนะคะทำได้เลย ส่วนใครที่อยากเรียนกับนิดก็ ติดต่อได้ที่เพจ โครเชต์บายนิตยานะคะ นี่นะคะลายตัวเสื้อจะเป็นลายทึบนะคะ และอีกตัวหนึ่งอีกลายหนึ่งก็จะเป็นลายทึบแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นกระดุมหวานๆ เดี๋ยวนี้ให้ดูลายตัวเสื้อขอโทษค่ะ นี่ก็จะเป็นแขนกุดนะคะ แบบแขนกุดเห็นไหมคะ ถ้าต่อแขนยาวก็จะเก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไอเดียจะทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ เพราะว่า คลาสเรียนไม่มีวันหมดอายุนะคะ ว่างก็เข้าไปดูคลิปเข้าไปเรียนนะคะ นี่จะเป็นลายทึบนะคะ ทั้งสองแบบ ส่วนลายที่3จะเป็นต่อดอกบ้างนะคะ นี่นะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็จะทำต่อกระโปรงให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ การสอนจะเป็นสอนแบบคลิปวิดีโอตลอดนะคะ ถ้าไม่เข้าใจสามารถถามได้นะคะ ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากเรียนกับนิดก็ ติดต่อได้ทางเพจโครเชต์บายนิตยานะคะ ส่วนชุดนี้ยังว่างนะคะ ใครรู้ตัวว่าเป็นเจ้าของก็ ติดต่อนิดได้เลยนะ นะคะ นี่นะคะให้ดู เต็มๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการถักตัวเสื้อลายตรงนี้นะคะ ที่นี้จะถักให้ดูนะคะ เดี๋ยวไปดู วิธีถักกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับลายของเขานะคะ ก็คือ เราจะใช้ 5 โซ่เท่ากับ 1 ช่วงลายนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องนับไป ทีละ10 โซ่นะคะ ให้ได้ขนาดรอบอกนะคะ ตรงนี้นี่ได้ถักมานิดนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะถักให้ดูอีก ตรงนี้นี่ใช้30 ลายนะคะ 30 ลายนับลายอันนี้ 30 ลายนะคะ รอบอกจะอยู่ที่ประมาณ32 34 ประมาณนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับ ไหมและอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ ก็มีส่วนเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็เริ่มต้นก็คือ ตอนแรกก็คือ x นะคะ พันหัวเข็มนะคะ นับมา 4 โซ่ 1 2 3 4 แล้วก็จะพันหัวเข็มทำพอคอลงตรงโซ่ที่ 4 นะคะ 1 2 3 4 ทำ3หลักนะคะ ลงที่เดิม ของนิดไหมตัวนี้เขาจะเป็นแบบกอรวมนะคะ ก็ ค่อยๆไปนะคะ ถ้าถักคนเดียวก็ไปได้เร็วนะคะ แต่ถ้าถักผ่าน กล้องนี้ก็คือ ช้านะคะ มันสามารถลดสปีดนิดลงได้นะคะไหม ก็ได้แบบนี้นะคะ กั้นด้วยโซ่หนึ่ง พอคอ3หลัก ลงที่เดิมนะคะ แถวแรกเขาจะลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเป็นโซ่เนาะ เขาก็จะลง ลำบากนิดนึงนะคะ นับมา4โซ่ 1 2 3 4 x ลงนะคะ โซ่ที่4 กั้นด้วยโซ่1นะคะ เว้นมา1โซ่นะคะ ลงโซ่ถัดมา x เสร็จแล้วพันหัวเข็มนะคะ นับมา4โซ่ 1 2 3 4ทำพอคอเหมือนเดิมนะคะ 3หลัก 1 2 3 กั้นด้วยโซ่1ลงพอคอในที่เดิมอีก3หลักนะคะ 1 2 3 และแบบนี้นับมา4โซ่ 1 2 3 4 x ลงไป1ครั้งนะคะ กั้นด้วยโซ่1เราจะเว้น1โซ่นะคะ ลงโซ่ถัดมา x ลง1ครั้ง ได้1ลายนะคะ เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พันหัวเข็ม นับมา4โซ่ 1 2 3 4 แทงปลายเข็มลงไปเลยนะคะ ตรงโซ่ที่4 ทำพอคอ ทำ3หลักนะคะ และกั้นด้วยโซ่1ทำพอคอลงที่เดิมอีก3หลัก นับมา4โซ่ 1 2 3 4 x ลงนะคะ 1ครั้ง กั้นด้วยโซ่1 x ลงที่เดิม ไม่ใช่ x ลงเราเว้น1โซ่นะคะ ขออภัยนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ ได้มาอีก1ลายนะคะ ตัวนี้นิดใช้ทั้งหมด30ลายนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูการจบแถวนี้นะคะ ถักไปให้ ได้ขนาดลายนะคะ ที่จะใช้นะคะ เดี๋ยวไปดูตอนจบของแถวนี้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นี่ก็ได้ถักมาจนจะจบแถวนะคะ ตรงนี้นี่ก็จะเหลืออยู่1โซ่นะคะ ปกติเราก็จะเป็น x แล้วก็เว้น โซ่1ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ x ไว้แล้วนะคะ นี่ยังไม่ได้ถักโซ่นะคะ ตรงนี้ และแถวแรกก็คือยังไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวก็จะมาจบให้ดูนี้ก็จะเชื่อมในแถวนี้เลยนะคะ แล้วก็จับดีๆไม่ให้เขาบิดนะคะ เมื่อได้ลายที่เราต้องการนะคะ ก็จะพันหัวเข็มนะคะ ไม่ได้ทำโซ่นะคะ แทงปลายเข็มลงตรงจุดที่ จุดแรกเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วงนะคะ ก็จะจบแบบนี้เลย ส่วนโซ่ที่เหลือเราก็จะมาเชื่อม ต่อในภายหลังนะคะ ก็จะเก็บปลายไหม นะคะ ก็ได้ลาย ที่เราต้องการนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูแถวต่อไปเลยนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันเลยนะคะ ในแถวต่อไปตรงนี้ลายสำหรับลายนี้นะคะ จุดเริ่มต้นของเขาก็คือจะเหมือนกับค่อยๆขยับ ไปเรื่อยๆทีละแถวนะคะ เขาจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ เขาจะขยับไปเรื่อยๆนะคะ ตามลายของเขานะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นี่จะขึ้นโซ่5พันหัวเข็มนะคะ ตรงนี้โซ่นี้ก็ยังไม่ได้เชื่อมนะคะ ลงที่เดิมนะคะ ทำครึ่งพอคอนะคะ ก็คือ ลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วงนะคะ เหลืออีกห่วงหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะลอดผ่าน นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วได้แบบนี้นะคะ ต่อไปโซ่3 1 2 3นะคะ เขาจะมีช่องที่เป็นโซ่1อยู่ตรงกลางลายเห็นไหมคะเราก็จะ X ลง กลางลาย โซ่3พันหัวเข็มนะคะเขาจะมีช่องที่เป็นโซ่1นะคะเขาจะดูลำบากนิดนึงนะคะตรงนี้ จะเป็น X โซ่1แล้วก็ X ใช่ไหมคะเราจะลงตรงที่เป็นโซ่นะคะ ลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วงนะคะ เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นครึ่งพอคอนะคะ ได้แบบนี้นะคะโซ่1พันหัวเข็มนะคะลงที่เดิม ลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วง โซ่3 X ลงกลางช่อง โซ่3พันหัวเข็มนะคะลงในจุดที่เป็นโซ่1เขาจะดูลำบากนิดนึงนะคะตรงนี้นะค่อยๆดูนะคะ ลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วง เสร็จแล้วต่อด้วยโซ่1พันหัวเข็มนะคะลงที่เดิม ลอดผ่าน3ห่วง โซ่3แทงปลายเข็มลงกึ่งกลางลายนะคะ X นะคะ โซ่3พันหัวเข็มนะคะ แทงปลายเข็มลงตรงจุดที่เป็นโซ่นะคะ ค่อยๆดูนะคะตรงนี้นะแถวนี้เขาจะดูลำบากนะคะ ลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วง กันด้วยโซ่1พันหัวเข็มลงที่เดิมนะคะ ลอดผ่านเลยทั้ง3ห่วง ต่อด้วยโซ่3 X ลงในช่องกึ่งกลางลายนะคะ ทำแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะเดี๋ยวไปดูตอนจบสำหรับแถวนี้นะคะ ค่ะตอนนี้นี่ก็กำลังจะจบแถวนะคะยังเหลืออีก1ลายนะคะที่นี้จะลง โซ่3นะคะ X ลงกึ่งกลางลาย ตรงนี้นะคะโซ่ก็ยังไม่ได้เชื่อมเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวค่อยมาเชื่อมนะคะปกติแล้วจะเป็นโซ่3ใช่ไหมคะนี่จะทำแค่โซ่1นะคะ พันหัวเข็ม แทงปลายเข็มลงตรงห่วงที่เราได้ขึ้นไว้ที่เป็นโซ่5นะคะตอนแรก ทำพอคอเลยนะคะลอดผ่าน ลอดผ่านก็ได้แบบนี้นะคะก็คือ จบแบบนี้นะคะสำหรับ แถวนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวนี้จะขึ้นแถวต่อไปให้ดูนะคะสำหรับการ ขึ้นแถวใหม่ก็คือจะเป็นลายนี้นะคะที่เป็นเหมือน หอยเชลล์นะคะ หรือลายพัดหรืออะไร เราเรียกลายอะไรดีล่ะตรงนี้นะคะตรงที่เป็นลายตรงนี้นะคะสำหรับการขึ้นแถวใหม่นะคะนี่ก็จะ X โซ่1 X ลงที่เดิมก่อนนะคะ ได้แบบนี้นะคะพันหัวเข็มทำพอคอ3หลักแรกลงในช่อง 1 2 3กั้นด้วยโซ่1เหมือนเดิมนะคะลงที่เดิม 1 2 3หลักนะคะได้ครบแล้วก็ X ลงในช่องถัดมา โซ่1นะคะ X ลงช่องถัดมา เสร็จแล้วพันหัวเข็มนะคะ แทงปลายเข็มลงตรง ช่องที่เป็นโซ่ เขาจะมีช่องที่เราเตรียมไว้นะคะ ทำ3หลักพอคอ โซ่1ลงที่เดิมอีก3หลักนะคะ3 X ลงช่องแรก โซ่1 X ลงช่องถัดมา เขาก็จะเหมือน ตรงนี้ค่ะจุดตรงนี้ที่เป็น X แล้วก็โซ่1นะคะ ก็เหมือนกันนะคะลายก็จะมีอยู่แค่2ลายคือสลับกันไป ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นหรือการจบก็ให้ ทุกคน ดูย้อนดูเอานะคะเพราะว่าลายเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ ทำให้ดูอีกหนึ่งลายนะคะพันหัวเข็มแทงปลายเข็มลงตรง ช่องที่เราได้เตรียมไว้นะคะตรงนี้ โซ่1นะคะก็ลงที่เดิม3หลัก X ลงในช่องนะคะ โซ่1 X ลงในช่องถัดมานะคะก็ ลายจะเอายาวแค่ไหนตัวเสื้อนะคะก็ให้ถัก ไปตามที่ต้องการนะคะส่วนใครที่ อยากเรียนแบบส่วนตัวกับนิดก็ ติดต่อได้ที่เพจโครเชต์บายนิตยานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจ เล็กๆให้กันตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ